สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวาปีปทุม ภายใต้การบริหารงานโดยนางวิมลรัตน์จันยางผอ.สกระดับอำเภอวาปีปทุมและคณะครูทุกท่านได้ดำเนินงานตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้และสำนักงานส่งเสริมประจำจังหวัดมหาสารคามตามบทบาทภารกิจงานดังนี้ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับสกรระดับอัมพวาปีปทุมดำเนินการพบกลุ่มนักศึกษาระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นระดับมัธยมศึกษาตอนปลายณสกรระดับตำบลทั้งสิบห้าแห่งและดำเนินกิจกรรมดังนี้ วันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกระดับอัมพวาปีปทุมพร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานพัฒนาระบบการประกันคุณภาพณห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคาม วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอัมพวาปีปทุมดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายณสนามสอบโรงเรียนเมืองวาปีปทุมและโรงเรียนอนุบาลวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกระดับอัมพวาปีปทุมเข้าร่วมจัดนิทรรศการและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามโครงการส่งเสริมสนับสนุนหน่วยงานและสถานศึกษาในการจัดการเรียนรู้สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมอวานีขอนแก่นโฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น การเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนพระอาจารย์ศรีมหาวีโรอำเภอวาปีปทุมมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายดังนี้ จำนวนสมาชิกใหม่ แปดสิบหก คน รวมจำนวนสมาชิกทั้งหมด ห้าพันห้าสิบเอ็ด คน บริการยืมคืนโดยใช้บริการโปรแกรมห้องสมุดระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้และจำนวน เจ็ดสิบห้า คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในห้องสมุดกิจกรรมบ้านหลังเรียนและกิจกรรมการอ่านสร้างอาชีพจำนวน เจ็ดสิบแปด คน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนจำนวนผู้รับบริการ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ณอาคารศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตองค์การบริหารส่วนตำบลประชาพัฒนาผู้เข้าร่วมกิจกรรม เจ็ดสิบห้า คน ห้องสมุดเติมฝันบ้านงัวเจริญหมู่ ยี่สิบแปด ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุมผู้เข้าร่วมกิจกรรม ยี่สิบเอ็ด คน โครงการอ่านหนังสือในสวนครั้งที่สองผู้เข้าร่วมกิจกรรม ห้าร้อยสิบ คน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดจำนวนผู้รับบริการ แปดสิบเก้า คน จำนวนผู้ร่วมกิจกรรม เจ็ดสิบสอง คน ภารกิจงานอื่นๆ การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกระดับอัมพวาปีปทุมเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกระดับอัมพวาปีปทุมเข้าร่วมโครงการอ่านหนังสือในสวน Reading in the Park ครั้งที่สองเนื่องในวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกระดับอัมพวาปีปทุมร่วมเป็นเกียรติและจัดนิทรรศการโครงการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการสร้างรายได้ระหว่างเรียนเพื่อเป็นการพัฒนาระบบสะสมหน่วยกิต Credit Bank System โดยมีนายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานพิธีเปิด วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกระดับอัมพวาปีปทุมดำเนินการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานจ้างเหมาบริการตำแหน่งครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนครูผู้สอนคนพิการและบรรณารักษ์ณสกระดับอัมพวาปีปทุม วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกระดับอัมพวาปีปทุมประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการครั้งที่สอง ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ณสกระดับอัมพวาปีปทุม วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกระดับอัมพวาปีปทุมเข้าร่วมโครงการประชุมสรุปผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์และจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคามประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมตักศิลาบอลรูมโรงแรมตักศิลาจังหวัดมหาสารคาม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอัมพวาปีปทุมขอบคุณค่ะ